ไปไหว้ปู่แสะกัน
มามาทางนี้ก่อน
นี่นะคะแล้วก็มาถึงอ่า วัดเอ่อถึงที่ลานจอดรถเนาะพระธาตุดอยคำนะคะ ตอนนี้เราก็ ก็จะไปไหว้ปู่แสะย่าแสะก่อนจะขึ้นดอยคำเนาะ
เอองงละ งง
เสียดายฟิวอะพี่วัน
โอ้จัดงานนะ อันนี้คือเปิด
อันนี้คลิปละ
โอ้ยงั้นเขา
นี่นะคะเรามาถึงตีนพระธาตุดอยคำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ขอพรปู่แสะย่าแสะก่อน นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้มาอีก
จะได้มาอีก
ค่ะ จ้า
นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ก่อนจะขึ้นพระธาตุดอยคำนะคะเราก็จะมาไหว้ไหว้พระขอพรไหว้ปู่สักการะปู่แสะย่าแสะก่อนนะคะ รถตุ๊กตุ๊กเหรอรถอะไรนะ
Wow. Wow.
ฮะ รถกระบะเล็กเหรอไอ้ยะ นี่ค่ะจะมี ควายเผือกอันนี้เรียกควายเผือกนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปู่ สุเทวาปู่ฤาษีนะคะ ฮะ อันนี้ก็จะเป็นควายดำนะคะ น่าอัน อันนี้คือควายที่เข้ามาถวายใช่ป่ะ ถวายปู่แสย่าแสใช่ไหม ใช่ไหมพี่พี่น่าจะควายเข้ามาถวายปู่แสย่าแสใช่ไหม นี่นะคะจะเป็นควายที่ ค่ะ ไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปไหว้ เรามาถึงนี่นะคะ ก่อนจะขึ้นพระธาตุดอยคำนะคะเรามาขอพรปู่แสย่าแสก่อนนะคะ นี่นะคะ ปู่แสย่าแสนะคะ เสร็จแล้วเราไหว้พระขอพรไหว้สักการะปู่แสย่าเสเสร็จนะคะเราติ๋มจะพาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นไปพระธาตุดอยคำเพื่อไปไหว้ขอพรพระเจ้าโดยพระเจ้าทันใจนะคะ
ลาบมีสักตัวใดกัน
เอาเลยค่ะ
พูดกันได้นะครับ
อันวันนี้เด็ดอย่างลุง
โชคลาภ ลาภลาภลบโชคลาภ
นะเอาเอาเอาโชคลาภสักหน่อยปะ
ลาภ โชค เรื่องยังเด็ดลงวันนี้งวดเนี้ย
เลิกเล่นต้องเอาหายหายน้ำโชคครับ
ฮะ
หายน้ำโชคมีบน
ให้นำโชคพี่พรไปจับเลย
ไหมเออไปดู ไปดู เออไปดู
วันนั้นผมขายน้องนั้นล้วงได้สองตัวจะจะเอาใบเดียว
เนี่ยค่ะชมบรรยากาศ แสยากแส นี่นะคะตอนนั้นก็จะเป็นลานจอดรถ อันนี้รถอะไรเนี่ยเขาเรียก รถกระบะรถตุ๊กตุ๊ก คันเล็ก น่ารักดีนะพี่ปันเนาะ นี่นะคะรถ รถโบราณเหรอเขาเรียก ไม่ไม่โบราณนะเนาะ
อืม
อืม
รถอ๋อ
อ๋อรถ รถขยะไฟอันนี้รถไฟฟ้าใช่ไหม
รถไฟฟ้า
อ๋อรถไฟฟ้าอ๋อ
รถสามล้อไฟฟ้า
อ๋อเหรอฮะอ๋อค่ะ
อ๋อต้องมาจอด <laughs> จอดไว้สวย
ขนขยะ
จอดไว้
นี่นะคะเออ ตรงนี้ก็จะมี จุดขายดอกไม้เหมือนกันนะคะ อืม
ไม่ไม่
โอ้
มันเป็นแบบข้างเนาะ มีนัดเย็น เย็นเหรอ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะไว้ที่จอดรถนะคะ
ร้อนเหรอ
เป็นลานจอดรถก่อนจะขึ้น ดอยสุเทพมันแล้วจะมีรถแดงเนาะ
เดี๋ยวเราจะ กินก่อนแล้วก็ได้
แล้วจะมีรถแดงนะคะ
แดงหรือจะ
รถแดง
เดินก็ได้
ขึ้นแล้วก็จะมีทางขึ้นตรงบันไดนั้น อืมค่ะ นี่จะมีดอกไม้ขายเนาะ จ้าตอนขึ้น
คิดก็ได้เนาะ
สิบตัวใดแบบ
พวงมะลิ อืม
สิบแปดสิบ โอเค
เอาบ่ติ๋ม
ไปกินข้าวก่อนใช่ป่ะ จ้ะ ตรงนี้ขายไหมกับข้าวเขาขายไหม ไม่มีขายใช่ไหม
ข้างบนมีแต่ว่า
ไม่มีแล้วพี่พร
บนมี มีข้างบนมี
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
อ๋อถ้าไม่มีก็กินจับกินจับก็ได้แล้ว
เนี่ยไม่ไม่
อืม
เดี๋ยวไปกินข้างบน
ข้างบนมีค่ะ
ข้างบนมีเดี๋ยวไปกินข้างบน
อันนี้
ห้าสิบบาท
ถ้าเป็น ชุด ห้าสิบบาทอ๋อเอาก่อนใครจะเอานี่ก่อนเอาก็เอาแหงเดี๋ยวเผื่อบนมันไม่มีนะ
อืม เท่ากันก็
จ้า
เอาแบ่งซื้อคนละร้าน
อ่านะสนับสนุนคนละล้านเนาะ
จะเอาเอาชุดหนึ่งนะคะ
เอาชุดหนึ่งนะพี่พร
อืม
เอาดอกไหนดีเลือกได้เลยค่ะ
เอา เจ้าชุด ห้าสิบบาท
ชุดห้าสิบบาท
เอาไหม
ชุดละห้าสิบบาท
อันแบ่งแบ่งคนเป็นดูคนนะอุดหนุนคนละ
อืมแบ่งคนละเจ้า
เอาเจ้าห้าสิบบาท
มาจากไหนกันคะนี่
โอ้แม่เหี่ยนี่นะเจ้าพอดีไปไหว้ไปที่เอ่อ
ไม่เนี่ยตรงไหนบ้านตรงไหนไม่เนี่ย
แกนวิว
อ๋อนี่ก็อยู่มันเนี่ยหมู่สองนี่อยู่หมู่สองอ๋อนี่อยู่หมู่สิบเจ้า
<laughs> หมูซิป หมูซิปเจ้าจ้า
ขอให้โชค
เดี๋ยวก็เอาแบงค์
ขอให้โชคดีนะ
เจ้าพอดีไปไหว้ไอ้ขอพรพระเอ่อพระ พระเจ้าทันใจ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพธรรมพรมา ที่ของอิมาชิตะนะนะค่ะ นี่นะคะ
ขอให้เนาะ
นี่นะคะแล้วเราก็ ซื้อดอกไม้นะคะคือเพื่อจะขึ้นไปไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ
ไปนี่มันเป็นอะไรนะรีสอร์ทอะอะไรรีสอร์ทอะ
นี่ค่ะ
ค่ะแต่
ดอยคำอะ
มันจางเลย
รถแดงเดี๋ยวนี้ตะไดเจ้าโคนาซาวเนาะ นู่นนะคะ
ฮะ
นู่น
ขึ้นซาวลงยี่สิบ ฮะ
นี่นะคะจะเป็นทางเดิน
อันไหนค่ะ
ด้านโน้นก็จะเป็นทางเดินขึ้นนะถ้าใครไม่นั่งรถแดงนะคะจะมีทางเดินขึ้นเดินประมาณสักกิโลหรือสองกิโลนะคะรถจะรอไหมเนี่ยถ้าถ้ารอเราอยู่ใช่ไหมมันจะมีรถข้างบนอยู่ใช่ปะ
ครับรถจะอยู่ข้างบน
อ๋อรถ
เออถ้าบ่มีเขา
นะครับ
มีรถมี
ก็เตียวลง
นี่นะคะเราก็จะเอ้า
เป็นทอดๆหน่อย
อ๋อถ้าจะถ้าจะเดินลงก็บอก
ศูนย์หก
อ๋อ
มันต้องไปแจ้งเปิ้ลมันก่อนเนาะ
ครับรถจะไม่ได้รอครับ
อ๋อรถ
ถ้าจะให้รอก็บอก
อ๋อจะจะเดินลงไง
ไม่ไม่ไม่ใช่อันถามมาได้
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูอีกที
ลงแต่บ่มีปัญหานะ
แต่ค่ะ
รถเต็มมีปัญหา
อ่า
แต่ค่ะ
กิ้งลงกิ้งลงเลยก็ได้ละ
ตอนขึ้น <laughs> ตอนขึ้นนะคะ
ขึ้นนี่บ่ได้มัน จะลิ้นจุกคอ
เนี่ยเดี๋ยวลงเนี่ยเนาะ
<laughs> พี่พี่ก็ว่า เราก็นั่งรถแดงไปกัน
ค่ะต่อรถแดงนะคะ
นี่นะคะพี่พรกับพี่ปัดนะคะ
<laughs>
เดินร่วม
มีรถแดงอำนวยความสะดวกค่ะ
นี่นะ ใช่แล้ว
ถ้าใครไม่อยากเดิน <laughs>
เนี่ยเลยไปนี่เลยวันนั้นเพื่อนในน้องพึ่งมันจัดงานเป็นวะ
เนี่ยมันมี
นั่งรถแดงขึ้นดอยคำนะคะคนละยี่สิบบาทเนาะ
อืมค่ะ
ขาขึ้นยี่สิบบาทนะคะลงยี่สิบบาทนะคะ
ขา ขาลงยี่สิบ
ถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นนะคะมีรถแดงจอดนะคะอยู่ตรงลานลานจอดรถของลานของปู่แสย่าแสนะคะ ขึ้นไปนี่ประมาณกี่ กิโลไม่พอ คิดว่า
เออ เออเออไม่รู้อ่ะ
ห้ากิโลถึงไหมสามกิโลได้เนาะ
สามสี่เนาะสามสี่โลเนาะ
ประมาณสามกิโล
ค่ะ
แต่ว่าเป็นทางขึ้นดอยดอยตลอด
ถ้าให้ขับรถมาเองคงไม่ไม่เอานะพอเนาะ
โอ้ไม่เอา
ค่ะ
ไม่กล้า
แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สะดวกกว่า
รถเครื่องใช่ไหม
ค่ะ ขึ้นได้
เออมอไซค์ก็เอา
นี่นะคะชมชมบรรยากาศรอบๆทางเตียวขึ้นดอย
เป็นตระกูลเนาะพญานาค
นี่นะคะทางขึ้นดอยนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวนั่งรถตุ๊กๆมาก็มี
เขาลง
เดี๋ยวจะมีศาล
จะถ่ายตุ๊กๆมาหน่อยนะ
เดี๋ยวจะมีศาลระหว่างกลางนะคะ เดี๋ยวหันไปทางโน้น ศาลระหว่างกลาง
เดี๋ยวพ่อ
ระหว่างกลางสาธุค่ะเนี่ยสาธุค่ะ
ไหนคะ นี่นะคะก็จะมีศาลระหว่างทางนะคะ
พอ
นี่นะคะข้างทางก็จะมีโอ้นี่ถึงแล้วนะคะ
เออ
แล้
ถึงเรียบร้อยแล้ว
แป๊บเดียวถึงแล้วเหรอ
ว
แป๊บเดียวถึงแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราบอกเขาว่าตัดสินใจเขาจะได้ไม่ต้องรอ
อ๋อ
เดินลงไหม
มันจะมี
กินข้าวอิ่มแล้วเดินลงได้
บอกแค่ว่า
อ่าไม่ต้องรอ
นี่นะคะถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดินลงค่ะ
พระธาตุดอยคำนะคะแป๊บเดียวเองห้านาทีแล้วนั่งรถมาเนี่ย
ใช่
ถ้าเดินเองก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณสองสามกิโล
นี่นะคะ
ข้าพเจ้า
ถึงเรียบร้อยแล้ว
แป๊บเดียว
ขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ม
เรื่อง
โอเ
า
อะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ค
แล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ขอด้วย
ต้องต้องมีอะไรนะคะ แม่เลี้ยงออกให้ก่อนนะแม่เลี้ยง
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
แม่เลี้ยง แม่เลี้ยง
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
จะเดินลงเนาะ
การแก้บนก็เหมือนกัน
เดินลงค่ะ
เดิน
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
อ่ะ พี่ไปพี่พรออกให้ใช่ไหม
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วนะคะเรานั่งรถแดงมาคนละยี่สิบบาทนะคะ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจทรงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนเราไปหากินข้าวก่อนดีไหม
ค่ะ
ถ้าเรามีความ
ตรง
เดี๋ยว
ปรารถนา
ด้านโน้น
ดูไหนตรงไหน
ต้องการอยากจะขอขอกับท่านตอนแรก
เดี๋ยวดูก่อนนะ
นี่นะคะถึงแล้วนะคะเดี๋ยว
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีพ่อพระเจ้า
ไปแวะไปทานข้าวก่อนก็
ก็จะรอรับฟังความ
แอดมินก็ยังไม่ได้ทานข้าว
มันมัน
เมื่อท่านก็
เช้าเลยนะคะมันจะมี
มันไม่ มันไม่มี
บูชาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ร้านข้าวหรือเปล่า
ตามวัดพระธาตุดอยคำ
ร้านอาหาร
ฮะ
ร้านอาหารอยู่ตรงนู้น
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้วแผ่ พกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
นี่นะคะถึงพระธาตุดอยคำแล้วนะคะ
ว่าบัดนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
เดี๋ยวก็จะไปทานข้าวกันก่อนก่อนก็จะไปไหว้พระขอพรนะคะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้ได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เหมือนพี่พร ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะค
วัดพระธาตุดอยคำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่
ะ
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวก่อน
น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์แต่ท่านจุดธูปสามดอก
เพราะข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ทานเนาะพี่พรเนาะ ปัก
นี่คือไทย
เท่านั้นเอง
นี่ถ่ายนี่
แล้วก็ขอพรจากท่าน
อืม เมื่อกี้เข้าใจผิด
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
นี่ถ้าเป็นขีดสองนี้ขึ้นนะเป็นไว้ด้วยเนี่ยมันคือ
ข้าพเจ้าชื่อ
อืม
ไป
นี้
ร้านอาหาร
เมื่อกี้เข้าใจ
นามสกุล
ตามสั่ง
ผิด
นี้มาขอพรหลวง
ไม่มี
เหรอ
พ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ร้านอาหารตรงไหนมี
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ถ้าไม่มีนะก็จำได้ว่าข้างบนมันจะมีขายลูกชิ้นอะไรอะไรไงก็กิน
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้
เออ
ลองลองท้องไปก่อน
สาธุ
ข้าง
ก็ได้
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านจงส่งมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
บนตรงไหนตรงนี้ไม่ใช่เหรอเราซื้อไปกินอ่ะ มันมันเคยมี นี่นะคะ อ๋อข้างล่างก็จะเป็น
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่า
ลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่
สาธุสาธุ
ไม่มีร้านอาหารนะเนาะ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
นี่นะคะด้านล่างนะคะ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ก็จะเป็นขายแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะขายของฝากนะคะ ตรงไหนเอ่ย
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจเรียนได้ทุกวัน
โน่นอ่ะ โน่น นี่นะคะก็จะมีศรัทธานะคะ
ก็ขอเชิญท่านไปบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอย
นักท่องเที่ยวนะคะมาเรื่อยๆนะคะมา ทยอยมาเรื่อยๆมีไหว้พระมาขึ้นมาขอพรกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอ
ตรงไหนร้านอาหารอะ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตามสั่งอยู่ตรงนู้นค่ะ
พรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อ๋อ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น
นี่ตรงนี้ก็มีนะ อ๋อเป็นอาหารนั่น
แล้วก็ขอพรจากท่าน
ไปไปนั่งพักกินเย็นก่อนนี่พันไปกินอาหารตามสั่ง
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
เออนี่ไง ลุงอยู่นี่เหรอ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังจุดธูปสามดอกแล้วบอกข้าพเจ้าชื่อนี้ได้ไหน
อยู่ตรงนู้นอยู่นี่เหรอ
นี่นะคะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
มันจะมีนักท่องเที่ยวเนาะรถมาจอดข้างบน
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ป้าพี่พรไปกินข้าวก่อน
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
ค่อยมา
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวันวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
ตอนนี้แดดก็เริ่ม
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ออกแล้วนะคะแดดจ้าแล้วนิดๆนะคะ
ขออย่างนี้ดีกว่าก็สำเร็จประโยชน์ได้
แต่ก็ยังมีเอ่อ ศรัทธานะนักท่องเที่ยวมาทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้สนใจแล้วก็ขอกับเรียนได้ทุกวัน
นู่นน่ะร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ขอเชิญท่านดอยคำ
ลุงนี้จอดตรงนั้น
อะไรทุกอย่างละเอียด
จอดเลย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
เมื่อจบแล้วบอกว่า
<laughs> หิวข้าวแล้ว
ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
โอ้โห รถวิววิวขึ้นเนี่ย
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
หายป้า
จะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวง
สุดยอดเลยถ้าติ๋มขึ้นได้อย่างนี้นะพี่พอดเอ้ย
เราจะให้ท่าน
เออสบายมากนะไปไหน
ก็บอกท่านจง
สบายมาก
ก็ได้น่ะ
ใช่
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า
เอาเหมือนกันนะคะไม่ยุ่งยาก
ใช่ เอาเส้นเล็กน้ำตก
ตรงนี้ก็มีตามสั่งแล้ว
อ่ะร้านอาหาร ร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่เชิง
อ๋อเธอจะเอาน้ำนี้กันเหรอบอกเอาน้ำนี้ใช่ไหมพี่จะ
ไม่เป็นไรเอามาด้วยเอาด้วยก็ได้ติ๋มเนี่ยด้วย
นี่เอามาด้วยเอามาด้วยไม่สั่ง
แล้วก็เอาอะไรดีอ่ะ
ไป ถอดรองเท้าหน่อย
เอาน้ำ ชาเขียว
ถอดรองเท้าหน่อย
ชาเขียว เออนี่มัน
เขามีแก้วไหมเดี๋ยวดูก่อน จ้ะ
โอเค
ทานแบบไทยๆค่ะร้าน
เนี่ยคะเรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเดี๋ยวไปไหว้พระนะคะ
จะอยู่เชิงดอยค่ะ
ค่ะ เส้นเล็ก
เชิงดอย
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกหมู เอาพี่กินก่อนเลย
อืมของพี่มีให้รับคนละขวด
น้ำ นี่
เอาไม่ปั่นล่ะ
บอกพี่ปัดเดี๋ยวเขาเอามา
เดี๋ยวเข้ามาไง
เอากินไปก่อน เอา
คนละขวดอ่ะ
เอากินไปก่อน
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ยังไม่ได้ปรุงก็อร่อยละ
นี่ เดี๋ยวมาสองจานอายเขา
เบิ้ลเลยค่ะไม่เป็นไร
เบิ้ลค่ะ เดี๋ยวจะต้องเดินลง ต้องเบิ้ล
อ่าทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ เกี่ยววะ
ไม่มีแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้
มาแล้
พิเศษ
วเดี๋ยวเรา รอข้าวด้วย
แก่แล้วแก่เลยนะ
แกะแล้วแกะเลย แกะแล้วแกะเลย อันนี้เป็นสูตรอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าทานเส้นนี้แล้วจะ ไม่
พี่ก็ชอบนะแต่เมื่อกี้คือหญิงสั่งเส้นเล็กก็เลยกลัวแบบเขา
ด้วย มันจะยุ่งยาก
เอาทีเดียวเออเอาทีเดียวเออจริงๆก็ชอบนั่นแหละ
ค่ะ
แต่เห็นเธอมาสั่งทีหลังแต่จะเปลี่ยนก็ไม่ต้องสั่งแล้ว
มันจะไม่อ้วน ไม่ได้
แต่เขายังไม่ทำไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะถ้ายังไม่ทำเปลี่ยนได้นะคะอืม
ถ้ายังไม่ทำเปลี่ยนได้ ค่ะ
เจ้า ก็เลยว่าเกรงใจไม่เป็นไร
ฟิต ฟิตมีไหมฟิตอ่ะ
เออ
อัน
น้ำปลาเค็มแล้วนะเค็มแล้วนะ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมแล้ว
น้ำปลาเหรอคะ เอาไหมคะ
เอาไหมน้ำปลา
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ชิมก่อนนะคะ
ปลาตรงนี้ก่อนมาค่ะตอนหมูค่ะ
ไม่เสร็จแล้วพอดีแล้วพอดีแล้ว
แค่แล้วนะคะนี่
อืมไม่ต้องใส่แล้ว
ชิมก่อน
จะจิ้มก่อนร้านนี้จิ้มก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่า มันเข้มข้นของเรา
เข้มข้น
แต่น้ำปลาก็มีอยู่ปกติมี
ค่ะ
นั่นแหละหมด
พอดีแล้ว
น้องเอามาใส่ให้
ไม่ต้องเติม
ทานเข้าไปดู
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวร้อนๆค่ะ ปัดโชว์หน่อย
ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
ร้อนๆเป็นกลางเนาะ
แล้วก็ขอทำบุญได้ทุกวัน
อะไรก็ช่างถ้าเย็นมันสบาย
ก็ขอเชิญชวน มาได้ที่ทุ่งสิริมงคลของทางวัดและสร้างบารมี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนนักหน่อยเนาะ
เจ้า
แล้วก็ขอพรครับ
เจ้า
นี่ก็นักอยู่นะขนาดวันธรรมดา
เพียงแต่เขา ที่หาไป
คนเริ่มทยอยมาแล้วเจ้า
ข้าพเจ้าที่นี้มาหาที่นี้
อันธรรมดาก็เหมาะเนี่ยเจ้าแต่ว่าแบบไอ้นักอะไร
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่จะแน่นหน่อย
เริ่มเป็นเมืองเปิดแล้วเนาะ
ข้าพเจ้าตั้งใจอย่างละเอียด
เจ้า
เริ่มเปิดแล้ว
อธิษฐานแล้วบอกว่า
นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว
ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้
โอวัลตินนะคะ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
ค่ะโอวัลติน
จะมาถวายดอกนี้ห้าสิบพวง
ค่ะ
แก้วเลยนะคะจ้า
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆเลย
เป็นละอ่อน
อย่าลืมข้าวนะคะ
การแก้บนเช่นนี้
จ้าเดี๋ยวจะทำให้เนี่ยค่ะ
เป็นละอ่อนแล้วนะ
นี้
อย่าลืมข้าวนะคะ
ให้จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
อืมพี่กลัวเลยเนี่ยฝากกันมากิน
ข้าพเจ้า นี้ได้นำดอก
ค่ะ
เยอะอ่ะ
นี้มาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
กินเยอะค่ะ
ตามที่ข้าพเจ้าเขียนอย่างไรแล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกนี้ไปวางบนเจดีย์เมื่อเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ครับ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
กินก่อนไหม
ก็จะปล่อยโอกาสที่พลาด
กำลัง
จึงนำมารีบไปบูชาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามวัดพระธาตุต่างๆทั่วภาค ข้าพเจ้าบูชาแล้ว
ค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ
ขอให้